สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ ร้านเติมเกม PowerPay เติมเกมถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยน่าเชื่อถือเพราะเปิดดำเนินการมากว่า 5 ปี รับเติมเกม ROX และเกมอื่นๆอีกมากมายร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงตี 2:30 ทุกวันไม่มีวันหยุด ใครสนใจทักไปที่ Inbox เพจ PowerPay หรือ Line at PowerPay ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้เลย และตอนนี้ทางร้านก็มีโปรโมชั่นเข้ามาใหม่นะครับ นึกถึงการเติมเกมนึกถึง PowerPay สวัสดีครับพบกับ Nutsu GamerTV ครั้งนะครับวันนี้เราก็มาสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆนะครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกหลังจาก เข้าปี 2565 นะครับก็ขอให้เพื่อน มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็เล่นเกมให้สนุกกันนะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของ อาชีพพระนะครับหรือว่า Archbishop นะครับซึ่งเป็นพระคลาส3ของอาชีพพระทั่วไปนี่แหละ ซึ่ง skill จะเป็นยังไงเดี๋ยว เรามาดูกันเลยนะครับ ครับก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับเราก็พาเพื่อนมาดู Kingdom ของ เดือนปัจจุบันกันก่อนนะครับของไต้หวันจะเป็น KingdomPass ตัวนี้นะครับซึ่งเหมือนกับ ของเซิร์ฟซีเราเลยหน้าตาเหมือนกันเลยครับ จะเป็นชุดตัวนี้ชุด Kingdom ตัวนี้ นะครับ แล้วก็เซตทุกอย่างก็เหมือนกันเลยครับพวกหมวก พวกสัตว์ขี่เหมือนกันหมดเลย นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนสัตว์ขี่ของอาชีพพระ เช่าสัตว์ขี่ ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นแกะเนี่ย แกะก็ตอนนี้เท่าที่เห็นดูก็จะมี2สี แกะขาว กับแกะ น้ำตาลนะครับนี่ ก็เป็นปกตินะครับ อันนี้ของอาชีพพระนะ ของเรนเจอร์ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วนอกเรื่องกันไปเยอะแล้วเราก็ไปดู skill กันเลย ครับมาดูกันที่ skill แรกนะครับชื่อว่า skill Adoramus นะครับ ซึ่ง skill นี้นะครับจะสร้างความเสียหาย 330% นะครับที่เลเวลสูงสุดนี่ 600% เลยนะครับเป็นธาตุ Holy นะครับก็คือธาตุศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ใส่เป้าหมายนะครับ ครับแล้วก็ถ้าเป้าหมายนะครับไม่สามารถ heal ได้นะครับก็จะ มี damage เพิ่มเติมไป 12%นะครับ ที่เลเวลสูงสุดก็ 30%นะครับ ก็ damage นั้นก็โจมตีออกไปเป็นธาตุธรรมดานะครับธาตุทั่วไปเป็นเวลา 4 วินาทีนะครับ ก็คือแบบประมาณว่าโดนตีแรงขึ้นอีก 4 วิอะไรประมาณนี้นะครับ 12%ที่เลเวลสูงสุดก็ 30%นะครับ ซึ่งสกิลนี้นะครับจะไม่มีผลกับบอสนะครับ สกิลถัดมานะครับก็เป็น Active Skill อยู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นสกิล Devout Blessing นะครับ ความสามารถของเขานะครับก็คือเพิ่มความสามารถในการ heal ให้กับตัวเองนะครับ on self by 50%นะครับที่เลเวลสูงสุด แล้วก็นอกจากนั้นนะครับยังสามารถลบ buff นะครับ ลด buff ที่แบบมีผลเสียเช่นแบบพวกพิษ พวก stun อะไรพวกนี้นะครับ ออกจากตัวนะครับเป็นเวลา 6 วินาทีนะครับ ซึ่งสกิลนี้จะไม่สามารถลบ buff ของบอสได้นะครับ แต่ข้อเสียของสกิลนี้ก็คือจะต้องใช้ Blue Gemstone 1 อันนะครับ ก็คือเม็ดฟ้าฟ้า 1 อันนะครับ สกิลถัดมานะครับ ชื่อว่าสกิล Duple Light นะครับ ซึ่งความสามารถของเขาก็คือ Summon 2 Orb นะครับ ก็คือแบบเสกลูกแก้วออกมา 2 อันนะครับ เป็นแสงรอบๆตัวเองนะครับ เป็นระยะทาง 3 เมตรนะครับ ซึ่งจะไอ้ลูกแก้วนี้จะสร้างความเสียหาย 60%นะครับ ที่เลเวลสูงสุดก็สร้างความเสียหายไป 150%นะครับ เป็นธาตุ Holy นะครับ แบบใครเดินมาเฉียดๆนะครับ เดินมาใกล้ๆอย่างเงี้ย ก็จะโดนไปออกมาเป็นธาตุ Holy ซึ่ง target ก็คือแบบเป้าหมายนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ย จะสามารถโดนโจมตีแบบเนี้ยได้มากกว่า 1 ครั้งนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่โดนได้มากกว่า 1 ครั้ง ก็คือแบบประมาณว่าถ้าโดนอีกทีอ่ะ ถ้าโดนอีกก็จะโดนแรงขึ้นอีก 5%นะครับ ซึ่งสกิลนี้จะอยู่ได้ 12 วินาทีนะครับ ถัดมานะครับเป็นสกิลเสกต้นไม้นะครับ หรือว่าอภิเลสิสอะไรประมาณนี้นะครับ ออกเสียงผิดถูกช่างมันละกัน เป็นว่าสามารถเสกต้นไม้ of life ก็คือแบบเสกต้นไม้แห่งชีวิตออกมาซึ่งจะสามารถชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมได้นะครับ แล้วก็คนที่แบบฟื้นขึ้นมาจากความตายคนนั้นนะครับ ก็จะมีเลือด 12%นะครับ ที่สูงสุดก็เลือด 30%นะครับ คือแบบวางต้นไม้ไปถ้ามีเพื่อนอยู่ตรงนั้นตายอยู่กองอยู่ตรงนั้น 2 คนอย่างเงี้ย ก็แบบฟื้นขึ้นมา 2 คนเลยนะครับ ก็วางต้นไม้ไประยะต้นไม้นะครับ อยู่ที่ 30 เมตรนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ใครที่ยืนอยู่บนต้นไม้นะครับ จะได้รับ Regen HP and SP นะครับ ก็คือฟื้นเลือดฟื้น mana 3%นะครับ แล้วก็เหมือนจะแบบประมาณว่าได้รับ damage ลดลง 13%นะครับ ที่เลเวลสูงสุดก็คือแบบโดนเบาลงก็คือแบบใครที่ยืนอยู่บนต้นไม้ ยืนอยู่ใกล้ๆต้นไม้ในระยะของต้นไม้ครับ ก็จะโดนตีเบาลงนะครับ 13% ที่เลเวลสูงสุดก็อยู่ได้ 15 วินาทีนะครับ ซึ่งสกิลนี้ก็ใช้ Blue Gemstone 1 อันนะครับ ซึ่งก็ถือเป็นชุบหมู่ที่แบบโกงใช้ได้อยู่นะครับสำหรับใน KVM ใน PVP อะไรประมาณนี้ ถัดมานะครับมาดูสกิล Light Chain นะครับ หรือว่าโซ่แห่งแสงนั่นเอง ซึ่งความสามารถของสกิลนี้ก็คือสร้างความเสียหาย 120% หรือที่เลเวลสูงสุดก็ 300%นะครับ ออกมาเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง แล้วก็โจมตีใส่เป้าหมายในระยะ 4 เมตรนะครับ แล้วก็จะทำให้เป้าหมายที่โดนอ่ะ เดินช้าลง 50% นะครับ แล้วก็เป้าหมายนะครับจะไม่สามารถเดินออกจากระยะ ได้ 6 เมตรนะครับ เป็นระยะเวลา 3 วินาทีนะครับ นอกจากนั้นนะครับยัง ทำให้ได้รับ damage นะครับ Receive Addition นะครับ 60% ที่เลเวลสูงสุดก็ 130% นะครับธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งสกิลนี้ก็จะ ทำ damage เป็น M damage ก็คือแบบ damage เวทนะครับ แล้วก็ยัง stun คนที่โดนอีก 1.1 วินาทีนะครับ ถ้าให้อธิบายง่ายก็คือมันจะเป็นโซ่ที่แบบ เสกใส่ คนอื่นให้เชื่อมกันให้ผูกติดกันอะไรประมาณนี้ แล้วถ้าเดินเดินไกลกันอ่ะเกิน 6 ระยะ 6 เมตร เกินไกลกันระยะ 6 เมตรเงี้ยก็จะโดนแบบ โดนโซ่ดึงเข้าหากัน แบบเหมือนโดนโซ่ดึงแล้วทำให้ติด stun นะครับ 1.1 วินาที แล้วก็แบบโดน damage ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับชื่อว่าสกิล Sacred Watch นะครับ ซึ่งความสามารถของเขานะครับก็คือการ Mark Target นะครับก็คือแบบ กำหนดเป้าหมายไว้ 12 วินาทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับถ้าเป้าหมายที่เรา mark ไว้นะครับได้รับ damage กายภาพนะครับก็คือ damage ทั่วไปอะ normal attack damage ทั่วไป หลังจากนั้นนะครับ 4 วินาทีนะครับ ก็จะ เอา damage นั้นอะ damage ที่เราได้รับนะครับ ไปคูณ 33%หรือว่าที่เลเวลสูงสุดก็ 60%เลย แล้วก็โจมตีกลับไปเป็นธาตุ Holy นะครับ ก็คือแบบสะท้อนอะเอาง่ายๆ ตีเราเข้ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็ สะท้อนกลับไปคูณ 60%แรงเป็นธาตุ Holy ด้วยนะครับ แล้วก็มาดูสกิล กดใช้สกิล Active อันสุดท้ายนะครับ ชื่อว่าสกิล Song นะครับ หรือว่าสกิลแบบร้องเพลงหรือเปล่า แปลเป็นไทยตรงๆประมาณนั้น ซึ่งความสามารถของสกิลนี้นะครับ ก็จะ Grant Party Member นะครับ ก็คือแบบ ให้ได้รับสกิล Carry นะครับ หรือว่าสกิลโล่นั่นเองนะครับ ซึ่งสกิลความสามารถเอฟเฟกก็เหมือนกันเลย ก็โล่ตัวนี้นะครับจะกัน damage ได้ถึง 6 ครั้งนะครับ ที่เลเวลสูงสุดก็ 15 ครั้งนะครับ เป็นเวลา 10 วินาที แล้วก็ถ้า damage นั้น สูงเกินกว่า 30%ที่เลเวลสูงสุดนะครับ 30%ของ Max HP ก็ จะ โล่นั้นก็จะแตกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือกันได้จำนวนแบบ 15 ครั้ง กันตีได้ 15 ที หลังจาก 15 ทีแล้วก็แบบ ก็จะโดนตีปกติหรือ แบบโจมตีมาปั๊บ มันแรงเกินไปเกินกว่า 30% ของ Max HP อะไรประมาณนี้ ก็จะ แตกเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากเราดู Active Skill ไปหมดแล้วนะครับ เราก็มาดู Passive Skill สกิลที่ช่วยส่งเสริม ตัวละครของเราโดยไม่ต้องกดใช้กันนะครับ ว่ามีสกิลอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่สกิล Exhaust นะครับ ซึ่งความสามารถของเขาก็คือ ลด พลังโจมตี ทั้ง Physical Attack ทั้งโบนัสนะครับ แล้วก็M Damage แล้วก็โบนัส M Damage นะครับ ลง 2%ที่สูงสุดก็ 20%เลย เป็นเวลา 6 วินาที ประมาณนี้ แล้วก็เอฟเฟกต์นี้ไม่สามารถใช้ได้กับบอสนะครับ สกิล passive ตัวต่อมานะครับ ชื่อว่าสกิล Play หรือว่าแบบ สกิลแบบ ที่ทำให้ เมื่อเราใช้สกิลธาตุศักดิ์สิทธิ์เข้าใส่เป้าหมายแล้วนะครับเอฟเฟกต์นี้จะทำงานนะครับ ก็ ทำให้เป้าหมายโดนเอฟเฟกต์ แรงขึ้นอีก 2%นะครับเอฟเฟกต์ธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับโดนแรงขึ้นอีก 2%เป็นเวลา 6 วินาที นั่นหมายความว่าแบบเราสกิล ไปแล้ว 1 ที และทีนี้เราก็ ศัตรูก็จะติดสถานะโดนธาตุ Holy แรงขึ้นอีก ถ้าขั้นสูงสุดก็ 20%ก็แบบกดสกิลซ้ำไปอีกทีนึง มันก็จะโดนแรงขึ้นอีก 20%เลย นั่นหมายความว่าแบบยิ่งกดซ้ำตึมแล้วก็แบบกดครั้งที่2นี่จะแรงขึ้นอีกนะครับ เป็นเวลา 6 วินาทีนะครับ เป้าหมายจะติดสถานะนี้รอเราซ้ำอีกทีหนึ่ง 6 วินาที ต่อมานะครับเป็นสกิล Sacrament นะครับ หรือว่าสกิลแบบช่วยลดไล่นะครับ ลด cooldown นะครับ ความสามารถของเขาก็คือลด cooldown 0.1 วินาทีนะครับ ที่เป็น fix cast time ก็คือ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ cooldown อันแรก ลด fix cast time นะครับ ก็คือลดการร่ายเวทนะครับ ที่แบบไม่สามารถลดได้แล้วอ่ะ สามารถลดลงไปได้อีก 1 วินาทีเลย ขั้นสูงสุดนะครับ แล้วก็ นอกนั้นยังสามารถลด cooldown ได้ด้วยนะครับ ก็คือลด cooldown 0.5 วิอันนี้คือขั้นแรก ขั้นสูงสุดก็คือแบบลดไปเลย 5 วินะครับ cooldown สกิล จะแบบไล่ได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับ สกิลนี้ สกิลถัดมานะครับ ชื่อว่าสกิล Sacred Judgment นะครับ หรือว่าสกิลที่เราต้องใช้ค้อนนะครับในการทุบนะครับเนี่ย เมื่อเราใช้ค้อนอาวุธที่เป็นแบบตุ้มอะไรหรือแบบ ลูกตุ้มอาวุธที่เป็น mass นั่นเอง แบบที่เป็นหนาม อาวุธที่มีหนามโจมตีออกไป แล้วก็ ติด cri ใส่เป้าหมายนะครับ cri ตัวนั้นนะครับที่ติด cri ไปจะแรงขึ้นอีกสูงสุดที่ 10%เลยนะครับ เป็นเวลา 3 วินาที แล้วก็สามารถ stack ได้ด้วยแบบซ้อนทับกันได้แบบ10 20 30 อะไรประมาณนี้ แรงมาก ซึ่งสกิลนี้นะครับ เหมาะสำหรับสายคอพระทุบอย่างมากนะครับ แล้วก็สกิลนี้จะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือถ้าติด max stack ก็คือแบบประมาณว่า แบบทุบทุบทุบไปครบ 4 ครั้งแล้ว stack ครบ 4 ชั้นแล้ว ทุกๆ ครั้งที่ติด cri นะครับ สกิลทุกๆ ครั้งที่ติด cri จะสามารถลดสกิล ลด cooldown สกิล ลด cooldown สกิลของ Sacred Hammer Holy Light แล้วก็ Sacred Sword นะครับ ลง 0.25 วินาที นั่นหมายความว่าแบบทุบติด cri ติด cri ติด cri สกิลพวกนี้ก็จะแบบ cooldown หายหายหายไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนกับ add Sonic Bow แล้วแบบติด cri ก็จะสามารถใช้ Sonic Bow ได้บ่อยขึ้นอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สกิลถัดมาชื่อว่าสกิล Sacred Light นะครับ หรือว่าสกิลที่ทำให้ธาตุ Holy นะครับ โจมตีธาตุดิน ไฟ น้ำ ลม แรงขึ้น 2%นะครับ ที่สูงสุดก็แรงขึ้นอีก 20%เลย นั่นหมายความว่าแบบธาตุ Holy เราจะยิงแบบยิงได้ทุกธาตุอะไรประมาณนี้ ยิงใส่ทุกธาตุได้แรงขึ้นมากๆเลยนะครับ นอกจากยิงธาตุผีวิญญาณอะไรพวกนี้แล้ว สกิลถัดมานะครับ ชื่อว่าสกิล Spirit Blessing นะครับ ความสามารถของสกิลนี้ก็คือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ Move Speed by 0.2 หรือว่าที่สูงสุดก็เพิ่ม 2 หน่วยเลย แล้วก็ถ้าเมื่อเราเลือดต่ำกว่า 50%นะครับ เมื่อแบบเรา โดนตีแบบเลือดเราเหลือครึ่งหนึ่งแล้วอะไรประมาณนี้ต่ำกว่า 50 แล้ว ก็จะฮิวแรงขึ้นอีก20เอ้ย12%นะครับ ที่เลเวลสูงสุดก็ 30%เป็นเวลา 6 วินาทีนั่นหมายความว่าใน KVM แบบวิ่งหนีอยู่ดีๆ แบบอยู่ดีๆก็วิ่งเร็วฟูแล้วก็ฮิวแรงขึ้นอีกต่างหาก 6 วินาที จะทำให้พระสามารถเอาตัวรอดใน KVM ได้มากขึ้นนะครับ สกิลนี้จำเป็นมากๆ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สกิลของ Archbishop นะครับคลาส3ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ข่าวมาว่าในเซิร์ฟซีเรามีประกาศออกมา จะมีอาชีพ2-2 ก็คืออาชีพพวกแบบ ข้างเคียงของคลาส1มา อย่างเช่น Knight ก็จะมี Paladin โจรก็จะมีเอ้ย Ass ก็จะมี Striker อะไร Stoke อะไรประมาณนี้ Wizard ก็จะมี เสก พระก็จะมีม้องอะไรประมาณนี้เข้ามานะครับ ซึ่งถ้าผมหาข้อมูลตรงนี้ได้เมื่อไหร่นะครับ ผมจะรีบนำมาบอกเพื่อนๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในวันขึ้นปีใหม่นะครับ ขอให้ เล่นเกมอย่างมีสติแล้วก็เล่นเกมให้สนุกกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปของอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ